คันนี้มีโอ2ตาครับโครงเข็น เตรียม รอลูกค้ามาเอาครับคันนี้ ผมขาย 1,500 ครับ โครงเข็น ไม่มียูบ็อกนะครับไม่มียูบ็อก ไม่มีเครื่อง มีแค่ชุดสีแล้วก็โครง โช้ค ชุดไฟมีครับ ขาย 1,500 ครับรอเขามาเอา อันนี้เครื่องมันครับ อันนี้ก็ขาย 1,500 เหมือนกัน 1,500 รวมส่งเลยครับ เครื่องเดิมๆยังไม่เคยแกะนะครับแต่ว่ามันหลวม เผื่อใครอยากได้ครับ เอาไปควานเอา อันนี้ขาย600ครับ รวมส่ง แข้งเปล่ามี เฟืองท้ายครับยังอยู่แล้วก็ แกนข้อเวียงชุดข้อเวียงยังอยู่ครับ แล้วก็ชามหน้า อยู่ไหมไม่อยู่แล้ว แล้วก็ชุดไฟครับ คันนี้เดี๋ยวรอเก็บขึ้นครับ ฝนตกหนักมาก พายุเข้าครับ ตอนนี้ครับพี่น้อง เตรียมรอลูกค้ามาเอาครับ 1,500 ครับ อันนี้เดี๋ยวขึ้นเสร็จก็จะออกประมาณ 5,000 ครับคันนี้ทำเครื่องใหม่นะครับ ลูก53ล่างเดิม ฟิตมาใหม่ๆเลย ยังไม่ขึ้นประกอบชุดสีครับ อันนี้ก็ รอเขามาเหมือนกัน ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็โครงเครื่องมีเล่มทะเบียนครับ 2,200 รวมส่ง ประมาณนี้นะพี่น้อง